แคมคของบ้านเสียงวางทาฝั่งนั้นแมนจังหวัดนครพนมเข้าสุกเหรืองทั้งสองภาคทางเลยบึงใหญ่ขนาดเด้ยาวเหยียดจนฮอดแคมทางใหญ่พอละพี่้องเลย ทายดีพี่น้องมดสูภูสุคน้องตอนนี้่าสอนอยู่ที่บ้านเสียงหวางท่าเมืองหลงบกแปลงขามวนคลิปนี้สิพาพี่น้องเขาลอะเที่ยวบรรยากาศทางบ้านเสียงหวางท่ายามแรงขี่ไปนั่งแคมป์ของไปชมวิวแม่น้ำของพี่น้องเลยบรรยากาศดีนะอยู่บ้านเสียงหวางท่านี่ชมนา เป็นสีเหลืองเป็นตบงอ่อนซ้อน่น้องเลยเป็นกำลังเก็บเกียวเข้าหน้าปีเข้าหน้าก็ง,งามขนาดรวมสมบูรณ์อยู่ดีเกาเว้นจใกล้สุดโลกดินแลยตอนนี้เวลาหาแรงเขพา่น้อง ยี่โอสะท้อนแสงดาวเวนกำลังเก็บเกี่ยวเข้าหน้าปีพี่น้องเนี่ยเกี่ยวเข้าแล้วก็เอางูาเ,อาเอาควายไปล่ามกินตัวเฟืองไปเบิ้งแฮมของนอยนึงเนาะ แคมป์ของบ้านเสียงหวางตังมวัดพานกับจังหวัดนครพนมแคมป์ของบ้านเสียงหวางท่าน้ำพองก็แห้งแห้งลายแล้วพี่น้อง ฝั่งนันแมนจังหวัดนครพนมประเทศไทยเอามานั่งอยู่นี่สามารถแนนมเห็นวิวภูเขาทางเมื่อขแขกได้เนาะภูเขาหินปูนพาพี่น้องขี่รถเลาะเรียบไปตามโครงนาเนะานเะเ,าาเะส้ทนทางปูคอนกรีตไปทางบ้านคุดจับ เคยพาพี่น้องมาเลาะตอนที่ผ้าจากับลังเฮ็ดหน้าไหมหรือว่าดำหน้าเนาะวันนี้มาเลาะยามที่เข่าซุกเรื่องเต็มพงนาพี่น้องบรรยากาศดีขนาดนด้นอ่นี้ เส้นทางปูคอนกรีตนาะยตามันคลองสนรประทานหรือว่าคลองเมืองมองชงหน้าพี่น้องเขาสุกเหลืองเต็มเลยเขาเขียวบัวมีแล้วเนาะงหน้าบ้านเสียงวางท่า ภาคกลางด้วยหอมกินชอมไหมพี่น้อง มัวไปลามกินตเตาเฟืองหรอกอันนี้เป็นกระหางกับฟันเข่าแล้วใหม่ๆพี่นอ้อง ชุดซ้อมนี้เนาะพี่น้องน่าจะเป็นสนับประานอันนี้เพิ่นน่าจะเป็นมาเอาเอาน้ำยู่อันบึ่งใหยกุญแจบนี่เนาะไปล่อยไว้ใส่นายน้ำเห็ดนห,หนาแซงหมดอยู่วันจังไรเนาะน่าจะแม่นละพี่น้องเลยวันทางหน้ามีหนอง,ง,งใหญยคอนเทมป์เนาะบึ่งกุงจับ บอแม่นพี่น้องพินบน่ลได้มาเอาน้ำอยู่นี้เนาะอาจจะดูดน้ำคลองและมาไซหลายกว่านะน้องกุดจับพี่น้องบึงใหญ่ขนาดเด้ยาวเหยียดจนฮอ,อดแชมทางใหญ่เพราะอะไพี่น้องเลยเป็นทางไปให้ไปน,นาของพี่น้องสาวบ้านกุดจับบันนี้เป็นบอนทางน้ำลงยามน้ำมันไหลมันก็จะล้น ี่ยังเป็นเขตบ้านคุฎจับอยู่เนาะพี่น้องเสร็จทางลงหรองบกเป็นปูยางซับเลสฮอดฮอดบ้านคุฎจับนีหล่ะพี่น้องเลยเสด็จไปเรื่อยๆอาจจะฮอดพลระบาดดานปักเซบอนดานข้ามไปผ่านพนมหรือว่าอาจจะฮอดทางภากสวรรค์เชษ บาสอนอยังคงมีข้อมูลสองทางข้างนี่วิวดี้วพี่น้อยมีเงินซานบ้านซองแล้วก็มีทงไฮตรงหน้ามีหลายบ้านตั้งเรียบตามแคบทางนี่เป็นเพิร์ลว่าเส้นทางเลขที่สิเอ็ดเริ่มปูยางบ้านด้บ้านดงใต้ ทางปูยางอยู่แต่ว่ามันสำรุดสุดโสมจะเลยปรับปรุงใหม่ข้างหน้านเป็นบ้านปากเป่งทางบ้านปากเป่งกับเขาหน้ากำลังสุกเรืองพีน่น้อง ปากค้างเมืองซ้ายแม่นตลาดนะัดปากเป่งเนาะพี่น้องเปิดรูปตอนบ่ายวันอังคารกับวันศุกร์นี่เป็นชิพภาพบรรยากาศแล้วก็สอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวทางซานเมืองภาแขกือว่าทางเมืองหนองบกบ้านเชียงวางหาบ้านปากเป้งเนา,าองป่ะครานี้ ขอบิชิปไห้ไวสำรีก่อนเนาะลิปน้าพบกันใหม่พี่น้องบายดี